เออเกิดบาดมือ
เอาเราเอาเลยค่ะเล่นเกมอยู่ อ่าบุญเหลือหนึ่งนาทีพร้อมนะคะ จากคุณแม่การ์ตูนค่ะ มาลูกมา อ่าบุญเหลือหยิบเลยคนเก่งหยิบเลยคนเก่งหยิบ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 
เจ็บ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
กินแล้วเก็บ
เออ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 เอาอย่า
เออพอ พอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินโอ้ตายแล้ว
พอ
เดี๋ยวให้กินลูกเดี๋ยวให้ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยเดี๋ยวพ่อหยิบให้เออมาเอาถุงใหม่เร็วมาเอาถุงใหม่เลยลูกเร็ว
โอ้ย เก็บเก็บไปเก็บ
อ่ามาเอาถุงใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยกินครับ
เก็บ เก็บมวย
จากคุณแม่การ์ตูนหนึ่งนาทีนะคะ เก็บก่อนลูกเร็วเก็บก่อนเร็วๆจะกินแล้วโอ้โห
เก็บมวย
ถ้าได้กินแล้วก็
ว่า
เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเอาถุงใหม่เอาถุงใหม่ก่อน
เก็บเออ เอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วคนเก่งหนูจะเอาถุงนู้นแล้ว
เอา
เอาถุงใหม่ก่อนเร็วๆเร็วๆจะหมดเวลาแล้วเหลือเหลือ เร็วๆเหลือเร็วๆเร็วๆครับ จะเอาถุงเดิม เอาถุงใหม่ก่อนครับ เอาถุงใหม่ก่อนครับ เอาถุงใหม่เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าจะหมดเวลาแล้วเหลือ เอาเหลือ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  โอ้ยหมดเวลาค่ะ ได้หนึ่งถุงนะคะ จากคุณแม่การ์ตูนค่ะ โอ้ยได้ถุงเดียวนะคะ ความสนุกสนานมาแล้ว ว้าคุณแม่จ๋าได้ถุงเดียวขอบคุณครับคุณแม่การ์ตูนครับให้โอกาสผมครับ เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่ ตาสมนึกต้องไป train ลูกดีๆอันตาสมนึกต้องไป train ลูกดีๆ ตาสมนึกนะคะ ไป train ลูกดีๆ อย่าให้เสียชื่อ ใครมาคนแรกคะก็คนแรกก็ลีโอไทยโอ้ไม่ใช่ บุญเหลือกับไทยไทยค่ะ คุณแม่นี้
เออ
บุญเหลือกับไทยไทยนะคะ อ่าเพิ่งมาจากคุณแม่พาออน
เอ้ยเขาเขาจ้าเลยเนี่ย ไอ้พี่จ้าจ้าก็ถอยเลยถอยเรือเลยไอ้พี่จ้า
น้องช้างเลือกไม่ถูกมาคุณแม่อุ๋ย
ถอยจ้า
คุณแม่จ๋าเล่นเชือกไหนดีนะคะ
เนี่ยว่า
ตอนนี้น้องช้างพร้อมมากนะคะ
ยิงหมดรถพุทธเราสั่ง
อันนี้นะเอาตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
จ้าเราไปจ้า
สนใจเล่นไหมคะ คุณแม่จ๋า
เออ
เสนอสีจันทร์ <laughs>